อ้อมฝูงควายนะครับ เอามันจะตามเสยควายมันจะตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเช้าๆในมื้อนี้ผมอยู่ทงนานะครับนาแปลงนาพญเหรียญนะครับผมแล้วก็อยู่ในฝูงควายพญเหรียญก็เลยจะมาถ่ายภาพจากโดรน DJI mini 2 มาเบิ่งว่าบินโดรนเข้าไปในฝูงควายนั่นมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน สตาร์ท นี่ครับผมจะบินโดรนเข้าไปในฝูงควาย เดี๋ยวผมจะถ่ายไปคนถือกล้องนะครับผม นี่คือผู้ถือกล้องนะครับผม มาเบิ่งว่าบินไปในฝูงควายจะเป็นยังไง ไปแล้ว เบิ่งควายหรือควายนั่นแหละมันจะตกใจวะ ควายงงนะครับ นี่ครับกำลังบินอ้อมฝูงควายนะครับ เอามันจะตามเสยควายมันจะตามเสย เอาไหมขึ้นมามุมนี้ดีกว่า นี่ฝูงควายเบิ่งจากมุมสูงนะครับ ควาย มันกำลังจะหาโดรนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องต่ำๆแล้วบิน ลาบไป มันจะตกใจวะมันจะตกใจวะ
ฝากกล้องดับ
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่ดับมันแต่หน้าจอ มันเห็นโดรนเรามันจะย่างเข้าหาโดรนครับท่านผู้ชม เอาแล้วมันมาของเหรียญไม้ตัวนี้ เบิ่งจะบินเข้าหาตัวนี้ ย่านบ่ คิดว่างัวย่านบ่ควายย่านบ่เอาย่านอยู่ตัวนี้ เฮ้ยควายหน่อยบ่ย่านควายหน่อยบ่ย่าน เดี๋ยวจะให้โดรนบินกลับมานะครับบินกลับมาหม่องเฮานี่แหละ มาเบิ่งโอ้ กะ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมทั้งใน TikTok เลยกับ YouTube ในเพจ Facebook นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย